สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับมารีวิวสินค้าออนไลน์กันชิ้นหนึ่งนะครับก็ status ตรงขนส่งตรงแพ็กเกจเรียบร้อยดีผมก็จำไม่ได้ว่าเป็นอะไร เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับแพ็กเกจเรียบร้อยดีน้อง ตุ๊ ถ้าตุ๊เขามาส่งของเนี่ยจะเป็นแบบเนี้ย คือเขาไม่โยนไม่จับอะไรนะแพ็กเกจเขาจะดีมาก เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับผมจำไม่ได้นะว่าผมสั่งอะไร นี่ฮะกล่องเรียบร้อยดี status ตรงขนส่งตรงแพ็กเกจเรียบร้อยดีนะฮะ เป็นอะไรนะ อ๋อ มาแล้วครับผมรออยู่ ตัวนี้เป็นชุดกุญแจนะครับชุดกุญแจสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับ เขาก็ส่งตรงส่งครบเลยผมแชทคุยเขาดีมากเขาตอบแชทดีมาก เป็นชุดกุญแจนะฮะเป็นชุดกุญแจซึ่งผมหาอยู่ผมให้ร้านเขาหาก็หาไม่ได้ ผมก็เลยลองหาดูใน Lazada Shopee นะครับก็ได้ใน Lazada นะครับ ถือว่าเป็นสวิตช์กุญแจชุดใหญ่นะฮะ ตัวนี้นะฮะใช้สำหรับ ชิ้นส่วนอะไหล่รถจักรยานยนต์นะครับวิธีใช้เป็นชิ้นส่วนจักรยานยนต์เท่านั้น ประเภทผู้ผลิตจีนนะครับข้อแนะนำการติดตั้งโดยผู้ชำนาญการนะครับ นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยนะฮะ สะพานสูงนะครับ สวิตช์กุญแจชุดใหญ่นะครับ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ เป็นรุ่นของอากิล่านะครับแต่ของผมมาเป็น Suzuki Stinger ซึ่งอากิล่าเนี่ยเขาใช้ part ร่วมกันกับ Stinger ได้เพราะฉะนั้นผม สบายเลยตอนนี้ แต่ไม่ใช่ว่าได้ 100% นะครับหลายๆอย่างหลายๆชิ้น ของอากิล่าเนี่ยเอามาใส่ใน Stinger ได้ ผมแชทคุยกับทางร้านเขาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็น สวิตช์กุญแจชุดใหญ่นะครับของอากิล่านะครับ ผลิตเมื่อปี 2523 นะ1ชุด นี่นะฮะเป็นของอากิล่าซึ่งใช้กับ Stinger ได้นะฮะ ของผมมีมอเตอร์ไซค์ Stinger อยู่ก็อยากจะเอามารีวิวอยู่เหมือนกันเดี๋ยวไว้ผม ซ่อมแซมก็ใช้ได้อยู่นะฮะตอนทุกวันนี้ก็ยังใช้ดีอยู่แต่อุปกรณ์บางอย่างเช่น สวิตช์ สตาร์ทหรือว่า กุญแจล็อกเบาะนี่มันเสื่อมนะฮะผมก็เลยไปหามา ถามที่ร้านร้านเขาว่าไม่มี คือรถมันเกิน25ปีแล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้สต็อกอะไร ผมก็เลยลองไปหาออนไลน์นะสำหรับเพื่อนๆที่มีมอเตอร์ไซค์เก่าๆนะครับ ไม่จะเป็น Honda Nova Sonic หรือ Suzuki Akira Rider Stinger Yamaha อะไรพวกนี้นะฮะถ้าเป็นรถรุ่นเก่าลองไปหาอะไรใน ออนไลน์นะครับมีขายนะครับ เนี่ย วันนี้ผมได้ชุด กุญแจคอ กับชุดกุญแจล็อกเบาะได้มาครบชุดเลยแต่เป็นของ Akira ซึ่งใช้กับ Stinger ได้ นี่นะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ นี่นะฮะเข้ามาพร้อมอย่างนี้เลยนะผลิตเมื่อปี 2023 นี่หมายถึงว่า เขายังผลิตออกมาเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะก็จะมีชุดกุญแจล็อกเบาะนะฮะเดี๋ยวแกะดูหน่อยก็ได้นะฮะ เพราะบางคนหลายๆคนมีปัญหาแน่ๆเพราะว่ารถเรามันเก่าอ่ะ พอเก่าแล้วมันก็บางอย่างมันก็เสื่อมบางอย่างมันก็หักบางอย่างมันก็แตกไปนะครับ อันนี้ให้ไว้เป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนนะฮะ นี่นะเขาให้มาครบชุดเลยฮะชุดใหญ่มีกุญแจมาด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัว นี่นะฮะ เป็น ชุดกุญแจใหญ่เลยนะฮะมีกุญแจมาให้คือเราสามารถใช้กุญแจดอกเดียวเนี่ยไขได้ทั้ง คอพวงมาลัยคอมอเตอร์ไซค์แล้วก็นี่นะฮะ นี่นะฮะ นี่นะกุญแจให้มา4ดอกคือของผมเดิมมา2ดอก หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ นี่นะฮะ เขาเขียนว่าอะไร เขียนว่าซูซูกิหรือเปล่านะผมไม่เห็นนะตาไม่ดี น่าจะเขียนว่าซูซูกินี่ฮะตัวเนี้ย นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นชุด กุญแจ คอ นะฮะกุญแจคอสตาร์ทนะฮะเขาก็มีโป้งมีปลั๊กมาให้เสร็จเลย เราก็ไปเปลี่ยนกับของเดิม เป็นของอากิล่าแต่ใช้กับ Stinger ได้ฮะเนี่ยนี่สวิตช์คอ อันนี้ สวิตช์ล็อกเบาะหลังโอ้โห20 กว่าปี ผมพังมาเนี่ย ไปซ่อมที่ร้านแถวบ้านเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่มีอะไร ก็เนื่องจากว่ารถมัน25 ปีเกือบ30 ปีนะฮะ ผมก็ลองมาหาดูในออนไลน์นะคือถ่ายรูป นี่นะฮะเดี๋ยวลองดูกันนะฮะ เขามีกุญแจมาให้4ดอกนะ นี่ฮะโอ้ยใช้ได้เลย นี่นะฮะใครมีปัญหานะฮะใช้มอเตอร์ไซค์เก่าๆนะฮะ อะไรบางชิ้นมีปัญหานะครับอย่างผมเนี่ยฮะ อะไร ชุดกุญแจล็อกเบาะนะฮะเนี่ยฮะ พังมาเป็นสิบสิบปีแล้วผมก็เบาะก็ล็อกไม่ได้ ไปถามที่ร้านก็ร้านบอกไม่มี ผมก็เลยลองแชทเข้าไปใน Lazada นะครับในร้านที่เขาขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์เขาก็แนะนำว่าพี่ ของพี่น่าจะใช้ของอากิล่าได้ก็เลยสั่งของอากิล่ามานะครับ มีอีกหลายตัวนะครับที่ผมกำลังจะเปลี่ยน อันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวนะฮะเป็น ชุดกุญแจล็อกเบาะนะฮะของ Suzuki Stinger ซึ่งใช้ร่วมกันกับอากิล่านะครับ อันนี้ก็เป็นชุดกุญแจคอนะครับของจริงๆก็เป็นของอากิล่า แต่สามารถใช้ร่วมกับซูซูกิได้นะฮะ นี่เหมือนกันเลยฮะ step ในการใช้งานนะฮะ อันนี้ล็อกนะฮะ ธรรมดาฮะเปิด นี่นะฮะ ล็อก เปิด นี่ถือว่าใช้งานได้เลยแล้วแค่ไปเสียค่าแรงช่างให้เขาช่างเขาทำให้นะครับแล้วเขาก็มีกุญแจมาให้ด้วยเพราะว่ากุญแจเก่านี่มันสึกจนรูดหมดแล้วอ่ะ คือกุญแจนี่เสียบเข้าไปนี่นะฮะ กระเทือนกระเทือนหน่อยนี่หลุดเลยเนื่องจากว่ากุญแจมันก็รูดนะฮะ หัวนี่ก็เก่านี่ก็เก่าเกือบ30 ปีนะครับผมก็เลยได้มา ก็มาแชร์กับเพื่อนๆในช่องนะครับมีฮะมีขาย เขาจะมาเป็นชุดใหญ่นะครับชุดเล็กก็มีแล้วแต่ผมต้องการชุดใหญ่เนื่องจากว่าจะใช้ได้กุญแจดอกเดียวในไขได้ทั้ง2ตัวนะฮะก็มี ชุดล็อกเบาะนะฮะของอากิล่าใช้กับ Stinger ได้ใช้กับ R400 ได้ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ลองแชทคุยเขาดูแล้วก็ ชุดคอ มีกุญแจมาให้อีก4นะฮะ กุญแจเขาเขียนซูซูกิหรือเปล่าผมไม่เห็นนะตาผมไม่ดี น่าจะใช่อ่ะ น่าจะใช่นะฮะ นี่ครับก็รีวิวสั้นๆกับเพื่อนๆในช่องนะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่มากกันน้อยนะครับ ในการเลือกซื้ออะไหล่ซ่อมอะไหล่มอเตอร์ไซค์รถเก่านะฮะ รถผมก็เกือบ30 ปีนะฮะ Suzuki Stinger ใช้อะไหล่ร่วมกันกับ Akira ได้เนื่องจาก Akira เขาออกมาก่อนแล้ว Stinger ถึงออกมานะครับเป็นยุคของมอเตอร์ไซค์2จังหวะยุคท้ายๆนะครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบกดไลค์นะครับถ้าเพื่อนคิดว่ามีประโยชน์กดแชร์ครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปให้กำลังใจมาตลอด เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ